สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะเป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคม ในช่วง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดต้องขออภัยสำหรับการล่าช้าของคลิปปักหลังสิงหาคมด้วยนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ ให้ไพ่ช่วยแนะนำความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนด้วยค่ะ Six of Cups นะคะ High Priestess ค่ะ Eight of Cups นะคะ Death ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Six of Cups นะคะ คุณและเขาอาจจะมีช่วงวัยที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็คุณอยู่ในช่วงของการคิดถึงความทรงจำดีๆ คิดถึงความรู้สึกดีๆ ที่เคยมีกับคนรักเก่านะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าถึงยากนะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินนะคะ คุณมองดูแล้วอาจจะเหมือนเป็นคนที่มีความลับเยอะนะคะ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากนะคะ แต่เป็นเสน่ห์นะคะของตัวคุณที่ดึงดูดอยากให้เขาต้องการที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวคุณ ต้องการที่จะมาทำความรู้จักกับตัวคุณให้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าตัวคุณอาจจะมีเสน่ห์กับคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็เป็นได้นะคะ ปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือมี Eight of Cups แล้วก็ Death เข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเกิดจุดจบจุดสิ้นสุดนะคะ อาจจะเกิดจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์นี้เพื่อให้ตัวคุณได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายก็เป็นได้นะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับเป็นคุณหมอผ่าตัด คุณหมอฟันนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับวัตถุเคมีเชื้อเพลิงอันตรายนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ งานประกันชีวิตก็เป็นได้นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ เป็นคนที่ใส่ใจในตัวคนรักเป็นอย่างดี เป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลเขาด้วยความรักและความสม่ำเสมอตลอดมา คุณเป็นคนที่มีความเสมอต้นเสมอปลายนะคะ เคยดูแลใส่ใจเขายังไง ก็ยังปฏิบัติกับเขาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เขารู้คุณค่าในความรักและรู้คุณค่าในความดีที่ตัวคุณมีให้กับตัวเขานะคะ The Chariot ค่ะ Three of Pentacles นะคะ Queen of Wands ค่ะ Devil นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ ในส่วนของไพ่ที่แม่มดเปิดเพิ่มเติมนะคะ แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีกรกฎนะคะ เป็นคนที่พัดที่พัดถิ่นนะคะ หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ เป็นคนที่เกิดที่หนึ่งแล้วก็ไปเติบโตไปใช้ชีวิตอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่ต้องการความรักที่ดี ต้องการคนรักที่ดีเพื่อมาเติมเต็มทำให้ตัวเขารู้สึกสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เขาเป็นคนที่รุกเข้าหาคุณแบบรวดเร็วนะคะ เป็นคนที่ใจร้อนอยากที่จะมีสถานะที่ชัดเจนกับตัวคุณนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ปากแข็ง เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดความรู้สึกที่มีเกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็คุณและเขาอาจจะพบเจอกันจากการทำงานนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นหุ้นส่วนกัน หรือมีเรื่องงานที่ทำให้มาติดต่อมาเจอกันนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีความรักที่อยู่ในความลับนะคะ มีทั้ง The High Priestess และ The Devil นะคะ หมายความว่าอาจจะเป็นรักซ้อน อาจจะเป็นความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้ได้นะคะ คุณรู้สึกคิดถึงเขาตลอดเวลานะคะ รู้สึก ต้องการอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตัวเขานะคะ แล้วก็มี Queen of Wands พร้อมด้วย Queen of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองเป็นผู้หญิงที่ใส่ใจนะคะ ในเรื่องของการเงินและการลงทุนมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะต้องการที่จะมีความรักแบบระยะยาว ต้องการที่จะมีสถานะที่ชัดเจนกับตัวเขานะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูสถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีมีนนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีมีน ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ Eight of Pentacles เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Nine of Wands ค่ะ Eight of Cups เหมือนกันกับตัวคุณและในตำแหน่งเดียวกันกับตัวคุณนะคะ Ace of Cups ค่ะ Ten of Wands นะคะ สถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวเขาได้ Eight of Pentacles นะคะ เขาเป็นคนที่ใส่ใจในตัวคุณนะคะ เป็นคนที่พร้อมดูแลใส่ใจ เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายกับตัวคุณนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่เจ็บมาเยอะในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความรัก เป็นคนที่พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะคะ เขารู้สึกหนักแล้วก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะห่างจากคุณชั่วคราวนะคะ อาจจะเลิกกันชั่วคราวนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณนะคะ เขาอยากที่จะนำความรักและความรู้สึกที่ดีมามอบให้กับตัวคุณนะคะ ถ้าเลิกกันไปแล้วนะคะ ก็จะกลับมาหากันอีกครั้ง จะมาสร้างความรู้สึกที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Knight of Wands ค่ะ Queen of Pentacles เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Hangman ค่ะ Knight of Pentacles นะคะ Knight of Swords ค่ะ ในส่วนของไพ่ที่แม่มดเปิดเพิ่มเติมนะคะ แม่มดมองว่า เขาคิดมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ คิดถึงปัญหาที่มีในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา จริงๆแล้วเขาอยากจะแสดงความรู้สึกแบบชัดเจนกับตัวคุณนะคะ อยากที่จะรุกเข้าหาคุณแบบรวดเร็วนะคะ ใจร้อนอยากที่จะมีสถานะที่ชัดเจนกับตัวคุณนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่แข็งๆตรงๆนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงก็แสดงความคิดและความรู้สึกออกไปแบบชัดเจนนะคะ เขาเป็นคนใจร้อนนะคะ เวลาทำอะไรก็มักจะลงมือทำไปก่อน แล้วก็ค่อยคิดทีหลังนะคะ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนการเงินมากเป็นพิเศษนะคะ มองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ต้องการที่จะมีความรักแบบระยะยาว เป็นผู้หญิงที่จริงจังกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เขาอาจจะเข้าหาคุณในรูปแบบของเพื่อนนะคะ คอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นที่ปรึกษา คอยอยู่เคียงข้างในเวลาที่ตัวคุณมีปัญหาก็เป็นได้นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Love Message Oracle เพื่ออ่านข้อความรักที่เขาอยากบอกกับชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ห้าข้อความที่เขาอยากบอกกับชาวราศีมีนค่ะ Maybe quiet but I learn along a lot the way ฉันอาจจะเงียบแต่ฉันได้เรียนรู้มากมายระหว่างทาง I'm sorry that I have let you down ฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง I secretly admire you ฉันแอบชื่นชมคุณอยู่นะ I'm done with trying if you want me in your life let me know ฉันพยายามมามากแล้ว ถ้าคุณต้องการฉันในชีวิต ก็บอกฉันด้วยแล้วกัน และใบสุดท้ายนะคะ You are just disappeared from my sight but I never lost you from my memory คุณแค่หายไปจากการมองเห็นแต่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำฉันเลย ห้าข้อความรักที่เขาอยากบอกกับตัวคุณนะคะ แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะห่างๆกันนะคะ แล้วก็เขายังมีความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรออกมามากนักนะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Romance Angel เพื่อเป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีมีนนะคะ Healing Family Issue ค่ะ ให้คุณกลับไปให้อภัยครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของตัวคุณนะคะ แล้วปัญหาที่ติดขัดในความสัมพันธ์ของคุณจะสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ It is safe for you to love ค่ะ ความรักครั้งนี้ปลอดภัยนะคะ คุณสามารถที่จะเปิดใจรับพลังงานดีๆ และรับความรักจากเขาคนนั้นได้นะคะ Flirt ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณทำตัวเจ้าชู้นะคะ บริหารเสน่ห์บ้างนะคะ Playfulness ค่ะ ทำตัวให้สนุกสนานร่าเริงนะคะ หยอกล้อกันบ้างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ตึงเครียดจนเกินไปนะคะ เมื่อคุณมีความสุขสนุกสนานนะคะ ความรู้สึกนี้จะเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก แล้วก็ดึงดูดคนที่เหมือนเหมือนกันกับตัวคุณ ให้เข้ามาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ True Love ค่ะ เขาคือคนที่ใช่และเป็นรักแท้สำหรับตัวคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิปนะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกดี แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆ ในความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ